ครับวันนี้เราก็จะมาพูดเรื่อง ของการที่จะออกแบบวงจร หรือ Copy วงจร ของเครื่อง Inverter แบบไฮบริด ที่ เราซื้อมาจากต่างประเทศนะครับเพราะว่าเราไม่สามารถทำเองได้ในประเทศนะครับเพราะว่า สำหรับเทคโนโลยี ของพวก พลังงานแสงอาทิตย์ โซลาร์เซลล์ ทุกวันนี้เราก็ยังจำเป็นจะต้องซื้อของจากต่างประเทศนะครับเพราะว่าถ้าเราทำเองเนี่ยถามว่าทำเองได้ไหมทำเองได้ นะครับแต่ต้นทุนมันสูงนะครับแต่ถ้าคิดจะทำเองนะครับ เราจำเป็นจะต้องทำแบบเป็นเพื่อการศึกษานะครับ ถ้าจะทำขายนี่ก็คงจะสู้เขาไม่ได้หรอกครับ นะเพราะต้นทุนเขาถูกนะถ้าเราจะทำเองมาใช้เองและเพื่อการศึกษาเนี่ยเราก็สามารถทำได้นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่ผลิตภัณฑ์ของผมเองเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วจะตั้งชื่อว่าเป็นชุดคิดเพื่อการศึกษานะครับตอนนี้เรามาดู วงจรภายในของเครื่องไฮบริดนะครับที่มีขายตามท้องตลาดทั่วๆไปนะครับ ซึ่งเป็นที่นิยมมากนะครับนะฮะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ลักษณะนี้นะครับ ส่วนประกอบนะครับต่างๆนะครับสำหรับเครื่องอินเวอร์เตอร์โซลาร์เซลล์ระบบไฮบริดเนี่ย จะมีส่วนประกอบนี้คล้ายกันนะครับ นะหรือแทบจะเหมือนกันเลยก็ได้นะครับ ซึ่งจะมีส่วนประกอบอะไรบ้างเนี่ยผมจะอธิบายเป็นส่วนๆนะครับส่วนข้างบนนี้นะครับข้างบนนี้นะครับแผ่นนี้นะครับ แผ่นนี้นะครับเขาเรียกว่า PV Booster นะครับนะ PV ก็คือแผงโซลาร์เซลล์ Booster ก็คือ ยก แรงดันขึ้นนะครับก็คือ boost แรงดันขึ้นนะครับ ซึ่ง มันจำเป็นในกรณีที่ว่าเรามีแผงน้อยนะครับเช่นเรามี3แผง4แผงเนี่ยซึ่ง ได้แรงดันประมาณ100โวลต์200โวลต์อย่างเงี้ยนะฮะมันไม่พอผลิตเพราะเนื่องจากการผลิตไฟ AC 220 โวลต์ที่จะมาใช้ตามบ้านเนี่ย นะครับซึ่งตามบ้านเราเนี่ยจะใช้ไฟ AC 220 โวลต์50 เฮิรตซ์นะครับจะเป็น230 เฮิรตซ์240 เฮิรตซ์อะไรก็แล้วแต่นะครับ250โวลต์นะครับ220 โวลต์240 โวลต์50 เฮิรตซ์อะไรก็แล้วแต่นะครับเมื่อกี้พูดผิดไปนะครับไม่ใช่เฮิรตซ์นะเป็นโวลต์นะครับ ถ้าจะผลิตไฟ AC 220 โวลต์เนี่ยจำเป็นจะต้องมีไฟแรงดัน DC นะครับไม่ว่าจะมาจากแผงหรือว่าได้มาจากอย่างอื่นก็ตามนะครับจะต้องมีแรงดันมากกว่า320 โวลต์ 320 โวลต์นะครับขึ้นไปนะครับจนถึง 400 450 ก็แล้วแต่นะครับมากขึ้นกว่าไม่เป็นไรแต่อย่ามากเกินไปนะครับเพราะว่าพวกอุปกรณ์ต่างๆอาจจะทนไม่ได้ก็จำเป็นที่สุดก็คือดีที่สุดก็ประมาณ350 โวลต์ดีที่สุดนะครับเพื่อจะมาสร้างเป็นไฟ AC 220 โวลต์นะครับ50 เฮิรตซ์นะครับเพราะฉะนั้นไอตัว PV booster นะครับหรือ ตัวยกแรงดันไฟนะครับ ที่จะเอามาเปลี่ยนเป็นไฟ AC 220 โวลต์จะจำเป็นจะต้องมีไฟตั้งแต่ 320 โวลต์จนถึง 400 โวลต์นะครับ แต่กรณีที่แผงโซลาร์เซลล์เรามีน้อยนะครับมีผลิตออกมาแค่ 150 โวลต์อย่างเงี้ยนะครับมันไม่พอไปผลิต 220 โวลต์มันจำเป็นจะต้องยกแรงดันขึ้นนะครับตัวนี้นะครับยกแรงดันขึ้นให้ได้ประมาณ 350 โวลต์จนถึง 400 โวลต์นั่นแหละครับนะ ยกแรงดันนะครับไม่ใช่ยกกำลังนะครับไม่ใช่ยก power หรือว่ายกแอมป์ขึ้นนะครับยกแรงดันเพื่อว่าจะไปผลิตไฟ 220 นะเพราะฉะนั้นถ้าเรามีแผงโซลาร์เซลล์150 โวลต์นะครับ รวมกันแล้วเนี่ยมีกำลัง 1,500 วัตต์นะครับ 1,500 วัตต์ก็จะไปผลิตไฟนะครับ เป็น 220 เนี่ยเราต้องยกเป็น 320 โวลต์ ขึ้นนะครับหรือว่า 350 โวลต์ขึ้นนะครับยกแรงดันมันขึ้นนะครับ นะ แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นไฟ AC ได้เท่าไหร่ล่ะครับก็ได้เท่ากับไม่ได้เท่านะฮะอาจจะน้อยกว่านะครับนะเนื่องจากมีการสูญเสียนะครับก็คือถ้าเรามี 1,500 วัตต์นะครับเราก็อาจจะใช้ได้ไฟ 220 เนี่ยก็ประมาณ 1,200 วัตต์หรือ 1,300 วัตต์แค่นั้นเองจะไม่ถึง เท่ากับที่มันผลิตออกมาได้จริงๆเพราะมันมีการสูญเสียนะครับยกแรงดันนะครับขึ้นทำได้แต่การสูญเสีย ก็จะมีนะครับซึ่งจะได้กำลังที่ออกมาไม่เท่ากับ แรงดันที่เข้าไปนะครับหรือว่ากำลังที่เข้าไปนะครับมีแผงโซลาร์เซลล์ 1,500 วัตต์แต่ออกมานี่ใช้ได้จริงๆก็อาจจะได้แค่ 1,300 วัตต์อย่างนี้เป็นต้นนะครับก็สูญเสียไปประมาณ 100-200 วัตต์นะฮะ เพราะฉะนั้นไอตัว boost เนี่ยถ้าหากว่าเรามีแผงพอนะครับต่อแผงอนุกรมกันให้ได้320 โวลต์ขึ้นนะครับไม่เกิน400 โวลต์ก็ไม่จำเป็นต้องมีก็ได้นะครับแต่ของต่างประเทศเขามีเพราะฉะนั้นถ้าเราจะ copy เขาเราก็จะต้อง copy ส่วนนี้ด้วยนะครับ นะอีกอันนึงนะครับก็คืออันนี้คือภาค boost PV นะครับอีกอันหนึ่งก็คือภาค boost เหมือนกันแต่ boost Battery นะครับนะฮะ boost Battery นะครับตัวนี้นะครับ boost Battery ซึ่ง Battery เนี่ย มันที่มีขายตามท้องตลาดทั่วๆไปก็ประมาณ 12 โวลต์ 24 โวลต์ 48 โวลต์นะครับแต่ไปที่นิยมที่สุดก็ปัจจุบันนี้ก็คือ 48 โวลต์นะ DC 48 โวลต์จะเอามาทำเป็นไฟ 220 มันทำไม่ได้นะครับมันจะต้องยกแรงดันขึ้นนะครับ boost เหมือนกันตัวนี้เขาเรียกว่า boost เหมือนกันแต่ boost แบบ switching นะครับเป็น switching power supply boost ไฟ 48 โวลต์เนี่ยนะครับให้กลายเป็นไฟ ที่จะเอามาผลิตเป็นไฟ 220 ได้ก็คือตั้งแต่ 320 โวลต์จนถึง 400 โวลต์นะครับปกติมันก็จะผลิตออกมาเนี่ย 400 โวลต์นะครับส่วนนี้นะครับนะตั้งแต่นี้นะฮะที่ผมวาดที่มือชี้เนี่ยครับนะส่วนนี้ก็คือตัว boost นะฮะตัว boost ของ Battery นะครับ 48 โวลต์ไปเป็น 400 โวลต์นะครับแต่มันข้อดีมันอีกอย่างหนึ่งก็คือมัน boost ได้นะมันก็ลดไฟจาก 400 โวลต์ซึ่งมาจากแผงจากอะไรก็แล้ว ลงมาชาร์จ Battery ได้ด้วยนะเขาเรียกว่า 2 ทิศทาง เอาขึ้นไปก็ได้เอาลงมาชาร์จก็ได้เอาขึ้นไปใช้ก็ได้นะครับก็วงจรนี้เราก็ Copy เฉพาะวงจรนี้นะครับ นะฮะเฉพาะวงจรนี้นะครับส่วนตัวที่ผลิตไฟนะครับส่วนนี้นะครับตั้งแต่ส่วนนี้มานะฮะนะส่วนนี้มานะครับเป็นตัวผลิตไฟ คือเปลี่ยนไฟ DC นะที่เราได้มานะครับ350 โวลต์ถึง 400 โวลต์นะครับให้เป็นไฟ 220 โวลต์ AC เอามาใช้งานตัวนี้เขาเรียกว่า ตัว Inverter Inverter หัวใจของมันมีแค่นี้แหละครับ Inverter ก็ มันหมายความว่าเปลี่ยนไฟ DC ให้เป็นไฟ AC 220 โวลต์มาใช้งานนะครับคือส่วนนี้ก็มีแค่ 3 ส่วนนะฮะถ้าเราจะ Copy นะครับจริงๆแล้วเราทำได้ทั้งหมดเนี่ยทั้งหมดเลยทั้งตัวเลยแต่ทำแล้วเนี่ยครับต้นทุนมันสูงกว่าที่เราไปซื้อเขาดีกว่านะครับแต่ถ้าเราจะอยากจะศึกษาเราก็ต้องจะ Copy เขาก็ Copy ส่วนนี้นะครับ ส่วน PV Booster Battery Booster แล้วก็ Inverter นะครับ DC เป็น AC 220 โวลต์แค่นั้นเองคือหัวใจมันนะครับส่วนปลีกย่อยอื่นๆเราก็ไม่จำเป็นนะฮะไม่จำเป็นเช่นตัวนี้ก็คือแสดงผลทาง Wi-Fi นะครับเราก็ไม่ต้องไป Copy นะครับเราไม่จำเป็นต้องดูแล้วครับผมไม่สนับสนุนนะให้ดูผ่านมือถืออะไรต่ออะไรนะครับดูก็ดูที่บ้านดีกว่านะครับมันไม่จำเป็นหรอกครับเราก็ออกซะเราไม่ Copy ส่วนนี้เราจะ Copy ส่วนนี้นะครับ ส่วนนี้แล้วก็ส่วนนี้เท่านั้นนะครับ แล้วเราเอามาใช้งานก็มาต่อร่วมกันก็กลายเป็นไฮบริดได้นะครับส่วนอุปกรณ์ย่อยๆอย่างอื่นเช่นพวก ATS เนี่ยมันก็มีขายอยู่นะฮะเราก็ใช้ ATS ที่เขามีขาย ก็ได้แล้วนะครับก็ไม่มีปัญหาส่วน CPU เราก็ไม่จำเป็นต้องใช้ CPU ราคาแพงๆอย่างนี้ก็ได้เราใช้พวก Arduino ใช้อะไรก็ได้นะฮะเราก็ไม่ต้อง Copy แล้วก็เปลี่ยน CPU นะเอา Arduino มาตัวละ100 กว่าบาทนะครับเอามาใช้แผ่นนี้นะครับ 1,500 บาทเราไม่จำเป็นต้อง Copy นะครับเพราะว่า CPU ก็คือทำหน้าที่สร้างสัญญาณต่างๆควบคุมอะไรต่างๆแค่นั้นเองนะครับซึ่งเราใช้ Arduino เขียนก็ได้มันก็จะมีราคาถูกลงนะครับก็เอาส่วนสำคัญแค่3อย่าง3อย่างนี้ผมก็ได้ทำเป็น PCB ออกมาแล้วนะครับนะจะให้ดูนะครับ PCB ออกมาแล้วนะครับ ส่วนนี้ก็คือ ส่วนของ Booster PV Booster นะครับนี่ เดี๋ยวผมจะซูมให้ชัดๆหน่อย นะ อันนี้ก็ทำเป็น PCB ออกมาแล้วนะครับ ก็ถือโอกาสนะฮะ ทำ PCB PV Booster มาแล้วตัว Display เราก็ใช้ตัว Arduino ก็ได้นะครับแสดงผลหน้าจอจะได้รู้ว่าไฟ PV เข้ามากี่โวลต์ boost ออกมาได้กี่โวลต์นะครับ แล้วก็ Display สถานะอะไรต่างๆได้ตรงนี้ก็ไม่จำเป็นจะต้องใช้ CPU ของเขาเราก็มี CPU ของตัวเองไปเลยนะครับอันนี้คือ Boost PV ก็ทำงานตั้งแต่ PV ตั้งแต่150โวลต์นะครับจนถึง450โวลต์นะครับอย่าเกินนี้นะครับ ก็สามารถและจริงๆแล้วถ้าเราต่อ PV นะครับ150โวลต์มันก็จะ boost เป็น400โวลต์นะครับแต่ถ้าเรามี400โวลต์อยู่แล้วมันก็ไม่ boost มันก็ไม่ทำงานนะครับ มันก็หยุดทำงาน <laughs> นะมันจะไม่ boost มันก็จะแสดงผลให้เรารู้ว่ามันไม่ boost แต่ไม่มีไฟพอแล้วนะครับอันนี้คือส่วนหนึ่งที่ผม Copy ออกมาจะมาจำหน่ายเป็นชิ้นๆไปนะครับ อีกอันนึงนะครับ ก็คือ ตัว AC to DC อันนี้ก็ Copy มาแล้วนะครับนะฮะ AC to DC นะครับ ก็คือเอาไฟที่เรา boost ออกมาแล้วเนี่ยเป็นไฟ 400 โวลต์ 350 โวลต์ 400 โวลต์นะครับแปลงนอนเป็นไฟ 220 โวลต์นะครับนี่ออกมาตรงนี้นะครับเป็นไฟ 220 โวลต์ 230 ก็ได้ 240 ก็ได้ 50 เฮิรตซ์นะครับ อันนี้ก็ Copy มาแล้วนะส่วนหนึ่งนะครับ นะเป็นส่วนๆไปแล้วก็เอามาประกอบกันก็กลายเป็นไฮบริดนั่นแหละครับ เพื่อการศึกษานะครับ ถามว่าเมื่อประกอบแล้วนะมันจะถูกกว่าหรือเปล่านะไม่ถูกกว่านะครับซื้อเขาดีกว่าซื้อเขาถูกๆนะครับ 5,000 วัตต์ 5 กิโลวัตต์เดี๋ยวนี้ยังไม่ถึงหมื่นเลยนะครับราคานะครับแต่ถ้าเราไปซื้อเป็นส่วนนี้มันก็เกินนะครับเกินแต่เราได้ความรู้นะครับเราได้ความรู้นะ อันนี้ก็ให้ดูเฉยๆนะครับ นะ ตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับนะและตัวที่ผมจะ Copy อันต่อไปก็คือ เป็น boost นะครับ กำลังจะ Copy นะครับ เป็น boost Battery นะครับซึ่งผมว่าผมจะไม่ Copy นะครับ แต่ ทน เพื่อนสมาชิกลบเล่าไม่ได้ก็เลยจะต้อง Copy นะครับนะฮะ Copy ส่วนนี้นะครับ ส่วนนี้นะครับ จะ Copy ส่วนนี้นะครับ ทีนี้ก็จะ Copy ทำ PCB แล้วเนี่ยเราก็ต้องมาทดลองก่อนนะครับผมก็เลยเอาเครื่องจริงๆนะมาตัดเอาเฉพาะส่วนนี้นะออกมา นี่ตัดออกมาแล้วนะครับ ตัด PCB อันนี้นี่ของแท้นะครับของแท้ผมตัดแล้วก็ผมจะ Copy เป็น 6.2K เลยนะครับ ตัวนี้คือบอร์ดของเครื่อง 6.2K นะครับ มันก็จะใช้ตัว หม้อแปลงอยู่2ตัวนะมันจะมีอยู่2รุ่นนะครับที่ผมตัดสินใจจะ Copy รุ่นนี้เพราะว่าไอ้รุ่นที่มันมีหม้อแปลงตัวเดียวนะครับมันก็ดีนะครับ คือ รุ่นบางรุ่นก็จะมีหม้อแปลงตัวเดียวแต่ผมรู้สึกว่าการที่ใช้หม้อแปลงตัวเดียวเนี่ยมันร้อนจัดมากนะครับมันจึงจำเป็นจะต้องมีตัวตรวจจับอุณหภูมิตรงนี้นะครับนี่หม้อแปลงตัวเดียวแต่มันจะใหญ่มันจะหนาขึ้นเอา2ตัวนะมาซ้อนกันอย่างนี้นะครับ ความร้อนมันเยอะผมก็เลยไม่เอาแบบนี้ดีกว่านะฮะใช้ตัวนี้2ตัวนะฮะ อนุกรมกันนะครับความร้อนมันก็ไม่จำเป็นจะต้องร้อนมากนะครับไม่ต้องมีตัวตรวจกับความร้อนนะครับก็ดีคนละอย่างนะครับตัวเดียวซ้อนกันก็ดีนะครับมันเนื้อที่มันน้อยนะครับแต่เอา2ตัวมาอนุกรมกันมาขนานกันมาได้กำลังสูงขึ้นเนี่ย มันเฉลี่ยความร้อนได้ดีกว่าผมก็เลยก๊อปปี้อันตัวนี้นะครับ เมื่อก๊อปปี้แล้วเนี่ยครับ ก็จะใช้ MOSFET เบอร์ที่มันขับได้ 6.2 กิโลนะครับ 5.5 กิโลกับ 6.2 กิโลนะครับหม้อแปลงตัวเดียวกันเลยเบอร์เดียวกันเลยนะครับก็ก๊อปปี้ 5.5 นั่นแหละครับแต่มันเปลี่ยนเฉพาะ MOSFET 16 ตัวเนี้ยเปลี่ยนเป็นเบอร์สูงขึ้นนะครับมันก็จะได้ 6.2 กิโลนะครับ ก็เอาตามแผ่นปริ้นมันทุกอย่างวาดแผ่นปริ้นตามของมันทุกอย่างนะครับเพียงแต่ว่าเราต้องเสริมไอตัว เขาเรียกว่า ตัว buck converter เนื่องจากวงจร ของเนี้ยจะใช้บวก 12 โวลต์ลบ 12 โวลต์นะครับ ซึ่งมันเอามาจากไหนมันก็จะเอามาจาก Battery 48 โวลต์ที่เราเข้านี่นะครับ เข้าไปนะครับแปลง 48 โวลต์มาเป็นบวก 12 โวลต์ลบ 12 โวลต์เราไม่เอาของเขาเพราะว่ามันจะตัดยากนะครับเราก็ตัดแค่นี้ แล้วเอานี้เอาอุปกรณ์ชนิดนี้เอามาใส่แทนนะครับเป็นบวก 12 โวลต์ลบ 12 โวลต์ 2 อันก็ได้ 24 โวลต์นะครับเพื่อจะมาจ่ายให้ไอตัว ผลิตความถี่ PWM นะครับตัวนี้นะครับเพื่อจะไปขับ IGBT ไม่ใช่ IGBT เป็น MOSFET นะครับ16 ตัวนี้นะครับแล้วก็ทำสวิตช์ปิดเปิดตรงนี้นะครับ นี่ผมต่อไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วผมก็จะออกแบบปริ้นตามนี้เลยนะครับอาจจะย่อนิดนึงนะครับเพราะว่าเราไอ้ส่วนที่มันว่างๆเนี่ยมันก็ไม่จำเป็นนะครับอาจจะย่อนิดนึงนะครับ แล้วก็ อาจจะใส่โวลต์มิเตอร์ให้ด้วยนะตรงนี้นะครับ เมื่อเราต่อไฟ 48 โวลต์เข้าแล้วนะครับพอเปิดสวิตช์ตรงนี้มันจะเริ่มทำงานนะฮะ switching จะเริ่มทำงาน มันก็จะมีไฟออกมา 400 โวลต์ใช่ไหมฮะ ตรงนี้ ปิดมันก็ไม่มีไฟนะครับ เปิดมันก็มีไฟ 400 โวลต์ตรงนี้ก็เอาไป เข้าที่ตัว DC to AC นะครับ Inverter ก็จะกลายเป็นไฟ AC 220 โวลต์ให้เราใช้โดยใช้ Battery 48 โวลต์นะครับซึ่งวงจรนี้ยังใช้ได้อยู่อีกหลายปีเพราะว่า Battery 48 โวลต์มันยังมีอยู่ อนาคตนะครับถ้า Battery มันมี 400 โวลต์เลยไอ้ตัวนี้ก็ไม่จำเป็นต้องใช้แล้ว ไม่จำเป็นต้องใช้แล้วนะครับแต่ไอ้ 4-5 ปีนี้ก็ยังจำเป็นต้องใช้อยู่นะครับก็เลยออกแบบขึ้นมาก๊อปปี้ตัวนี้ขึ้นมานะครับ ก็เป็นประโยชน์สำหรับการศึกษานะครับเราได้ส่วนนี้ขึ้นมาส่วน PV booster เข้ามาส่วนอะไรมาประกอบกันแล้วก็กลายเป็น ตัวไฮบริดอินเวอร์เตอร์เองนะครับ ส่วนการที่จะไป control มันนะครับ เราก็เขียนโปรแกรมมันก็ได้ความรู้อีก เราใช้ Arduino เขียนโปรแกรมนะตอนนี้กลางวันมีแผงโซล่าเซลล์ใช้แผงโซล่าเซลล์นะแผงโซล่าเซลล์หมดก็ใช้ จาก Battery switching ทำงานนะครับ แบตหมดปุ๊บต้องการชาร์จก็ชาร์จนะครับ นะแล้วก็บายพาสก็ATS bypass อันนี้เราเขียนโปรแกรมได้นะครับ เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นจะต้องเสียค่า CPU ของเขานะครับ เพราะว่าส่วน CPU เนี่ยเป็นส่วนที่เราทำยากที่สุดนะครับ เราก็ใช้ CPU ขนาดเล็กนะฮะเราต้องซื้อเข้าอย่างเดียวเพราะว่าอุปกรณ์มันเยอะนะครับ อุปกรณ์มันเยอะแล้วมีส่วนที่จะไป control อะไรเยอะ แล้วก็แผงหนึ่งมันก็แพง แผงหนึ่งรู้สึกจะต้นทุนก็ประมาณ 2,000 บาทนะครับ แผงนี้นะครับ แต่เราใช้ Arduino เนี่ยมันแค่100ไม่เกิน 150 บาทนะครับ เราก็ใช้แทนแผงนี้ได้เลยนะครับ เพียงแต่ว่าเราต้องต่ออุปกรณ์อะไรต่างๆ ไป detect อะไรต่างๆเนี่ยเราก็ทำเองได้ detect โวลต์ detect แอมป์ detect อะไรต่ออะไรเนี่ยก็ไปแสดงผลที่ Arduino ได้นะอันนี้คือ สิ่งที่ผมจะทำในปีนี้ 2025 นะครับ ก็คือ Copy ทั้งหมดนะเครื่องทั้งหมดที่จำเป็นนะครับ ไม่ใช่ทั้งหมดนะครับที่จำเป็นของเครื่องไฮบริดนะครับเราเอามาใช้งานเพื่อการศึกษาครับ